นวัตกรทีมนี้มีสมาชิกที่เป็นทั้งคุณหมอ โปรแกรมเมอร์ นักวิจัย ผู้เชี่ยวชาญด้าน network และระบบคอมพิวเตอร์มารวมตัวกันค่ะ พวกเขามีฝันร่วมกันที่อยากสร้างนวัตกรรม ที่ทำให้การเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราในโรงพยาบาลง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น นวัตกรรมของพวกเขาจะถูกพัฒนาไปในทิศทางใด เราไปติดตามชมกันค่ะ
ทีมนี้ครับเซิร์ฟเวอร์ข้อมูลพยาบาลส่วนตัวบนแฟลชไดรฟ์ครับ
หลังจากที่ไปอบรมเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะคะ พวกเราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะนะคะ เพราะพวกเราส่วนใหญ่ก็มือใหม่หัดขับมา งานที่เราทำนี่เป็นทำเกี่ยวกับด้านอะไร เป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับ process อะไรบ้าง เช่นเอ่อ service หรือเราเป็นอะไร ถ้าเราสามารถทำงานเวชระเบียนของคนไข้ ทั่วโลกของเรานี่ก็หลายพันล้านคนนะฮะ ถ้าเราสามารถทำให้มัน work ได้ทั้งโลกเลยนะฮะ คิดดูฮะว่าเวชระเบียนกระดาษที่หายไปนะฮะ ต้นไม้จะเหลืออยู่ขึ้นมาอีกกี่ล้านต้น เราเห็นคนไข้ทุกข์ยากลำบากอยู่ทุกวัน เราไม่อยากให้พวกเรามีความชินชากับสภาวะอันนั้น เราจึงมาช่วยกันคิด innovation อันนี้เพื่อปลดปล่อยความทุกข์ของผู้ป่วย กระดาษก๊อปปี้ซึ่งเราไปขอจากโรงพยาบาล ก็ไม่ต้องใช้อีกต่อไปในโลกนี้
ถือเป็นวิธีคิดที่ทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นครับ
ซึ่งในบนคลาวด์ของเราจะเก็บเวชระเบียนผู้ป่วยของเรา เก็บภาพทางการแพทย์ของเรานะคะ เก็บข้อมูลประวัติส่วนตัวหลาย ๆ อย่าง เก็บสิ่งที่เคยเป็นฟิล์มนะคะ แล้วก็เรายังรักษามีระบบ Security โดยการใช้การสแกนม่านตา หรือไม่ก็ใช้การดูลายนิ้วมือเพื่อที่จะให้เปิดเวชระเบียนประวัติเหล่านี้ได้เข้าถึงได้ แต่คู่ค้าที่เราอยากมากเลยนะฮะ เราอยากจะให้มาสนใจเราและมาทำงานกับเราก็คือ รัฐบาลที่มีส่วนรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่อง Healthcare Product อันนี้ เราคิดว่า งานต่างๆ เหล่านี้ซึ่งเป็น Open Source ซึ่งเป็น mobile นะฮะในกลุ่มที่เป็น mobile unit ของเรานะฮะซึ่งจะเป็น Micro เอส ดี หรือเป็นอะไรต่างๆ เหล่านี้ ถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น เราอยากจะให้ Product ของเรานะฮะ มีชื่อ iDoctor เพราะฉะนั้นนี่คือคอนเซปต์สุดท้ายที่เราอยากได้นะคือ สามารถครอบครองเข้าถึงใช้ได้ทุกเมื่อทุกเวลาทุกที่ที่จะช่วยชีวิตของคน ขอบคุณมากค่ะ
ข้อมูล ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความน่าเชื่อถือใช่ไหมครับความน่าเชื่อถือของข้อมูลว่าข้อมูลนี้ ข้อมูลที่ต้องมีนี่คืออะไรครับ
ข้อมูลที่ต้องมีแน่นอนนะก็คือประวัติการเป็นส่วนตัวของตัวเอง เช่นกรุ๊ปเลือด สภาวะโรคต่างๆที่เขามี การที่จะ identify เขาเช่นภาพฟันภาพอะไรต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการสรุปประวัติในแต่ละครั้งที่เขาไปหาหมอ พร้อมกับยาที่สุดท้ายแล้วในแต่ละครั้ง เพราะว่าหมอหลายที่หลายคนจะได้เห็นยาด้วยกัน
เข้าถึงซึ่งข้อมูลก็ไม่เป็นข้อจำกัดใช่ไหมคะ เพราะจากประสบการณ์นะคะ การที่ว่ารักษาอยู่สองโรงพยาบาล ไปขอแฟ้มจากหนึ่งโรงพยาบาล เพื่อจะเอาประวัติมาให้อีกหนึ่งโรงพยาบาลดูยัง ไม่สามารถเข้าถึงซึ่งข้อมูลได้ค่ะ ก็เลยเป็นห่วง
อ๋อมีสิทธิ์เข้าถึงค่ะ เข้าถึงเพียงแต่ว่าเวลาจะไปต้องไปเขียนคำขอ ขอเวลาหนึ่งอาทิตย์ เผื่อโรคที่เป็นทางนี้ต้องใช้เวลารีบด่วนก็จะมีปัญหา นะแล้วข้อมูลนั้นต้องถูกกรองถูกอะไรต่างๆ เพราะหมอเขาก็จะไม่ปล่อยหมด แต่ถ้าเราคิดว่าในโรคที่เป็นจริง ถ้ารักษาเราเสร็จ เอาข้อมูลขึ้นคลาวด์ให้เราเอาใส่ไอ้ mobile device ให้เรา แล้วเราก็มีอยู่กับตัวเราตลอดเวลาไปโรงพยาบาล A โรงพยาบาล B โรงพยาบาล C โรงพยาบาลเบาหวาน โรงพยาบาลความดัน มีทุกอย่างหมด แล้วก็ยังอยู่ที่เราคนเดียว ก็จะสะดวกต่อการไปหาหมอคนถัดไป คนไทยนี่มีจำนวนมากนะฮะ กินยาที่เหมือนกัน เพราะหมอ A ให้กับหมอ C ให้ยาเดียวกัน
คือตัว Thumb Drive เนี่ย ผมรู้ว่ามันสามารถบูตขึ้นมาเป็น Operation
ใช่
System ใช้ได้ใช่ไหมครับแต่ในกรณีที่เป็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Micro เอส ดี บนมือถือเนี่ยครับ อย่าง Apple เนี่ย ถ้าเราทำอย่างนี้เราต้อง ไป crack ของเขาใช่ไหมครับ ไม่งั้นเราจะบูตขึ้นมายังไง
อันนี้คือเป็นอันที่เราคิดว่าเราต้องคุยกับ business partner ของเรา จริงๆอาจจะไม่ใช่
ครับผม
Apple อาจจะเป็นอาจจะเป็นใครก็ได้ที่เขาสนใจ จะทำแล้วเอานี้ลงไปเป็นแอปหนึ่งในของของเขาเพราะเราจึงเสนอสิ่งที่เป็น
ฮะ อ๋อครับ
ยู เอส บี ก่อน เพื่อให้มันเป็นไปได้ง่ายที่สุด ค่ะ
ครับไงถ้าฝากคิดเพราะว่าถ้าเราพูดว่าเป็น Open Source เนี่ย การที่ไปอยู่บน Android หรืออยู่บน iPhone เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราต้องไปบูตของเขาเนี่ย มันต้องไปเอาใหม่เลย อาจต้องเป็นแอปแล้วต่อกับ Cloud อย่างเดียว อาจจะไม่มีในแง่มุมของการใช้ความเป็น Open Source สักเท่าไหร่นะฮะ อย่างที่รู้ว่าถ้ามองเนี่ยอาจจะต้องพยายาม convince หมอให้ buy ไอเดียนี้และใช้ใช่ไหมครับ อาจต้องหา partner บางคนที่รู้เราสามารถบอกได้ว่า partner เนี่ยถ้าเขา buy เรานะเขาได้ประโยชน์แล้วเขาจะกดดันหมอ ให้ใช้ตัวนี้ ถ้าคิดตรงนั้นได้ผมคิดว่าอาจจะได้เห็นภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ทำอย่างไรจะให้ภาครัฐ เข้าใจ และผลักดันให้เป็นจริงได้ลองลองเสนอวิธีดีฮะ
คิดว่าจะคุยกับกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็คุยกับทางด้านสปสช เพราะเนื่องจากว่าสิ่งที่เราคิดนี่มันเป็น Open Source ใช้เงินน้อยมากแทบไม่มีไม่ไม่ต้องใช้เงินค่ะ
ผมคิดว่าเขาใกล้แล้ว prototype แต่ประเด็นปัญหาอย่างที่คุยกันไปก็คือ จะเอาไปใช้งานไง convince ให้คนใช้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องยากพอสมควรเหมือนกันต้องดูอีกทีครับ
กลุ่มสำหรับคนที่อยู่ในเมือง เขาอาจจะคุ้นกับระบบพวกนี้ แต่ถ้าเป็น คนอื่นๆที่อยู่ในต่างจังหวัดมากขึ้น การที่รักษาพวกแฟลชไดรฟ์ที่เขาจะถือพวกอะไรทำนองนี้ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในลักษณะแบบนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นประโยชน์สำหรับเขา หรือมันอาจจะทำให้ข้อมูลบางอย่างหลุดรั่วไป อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขามีระบบอย่างไรเหมือนกัน
ก็คิดว่าได้พูดในสิ่งที่พวกเราคิดและใฝ่ฝันอยากให้เป็นนะฮะ ก็ดีใจค่ะ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบเสมอว่าทีมเราชนะไม่ชนะไม่สนใจนะฮะ ขอแต่ให้ไอเดียนี้ได้ออกไปและให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มองเห็นความสำคัญและนำมันไปสร้างให้เกิดขึ้น ไปช่วยลดความทุกข์ความลำบากของผู้ป่วยนะคะ
ชายผู้นี้เขามาพร้อมกับความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมในผลงานของเขาค่ะ พร้อมกับความฝันที่อยากจะผนวกรวมเครื่องยนต์อัดอากาศที่คิดขึ้นมาเอง เข้ากับระบบน้ำมันและไฟฟ้าของรถที่มีอยู่แล้วให้สำเร็จจงได้ นวัตกรท่านนี้จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้หรือไม่ การแข่งขันในรอบนี้จะมีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมาจากครั้งที่แล้ว เราไปให้กำลังใจพร้อมๆกันเลยค่ะ
E-Air Engine ครับ
คือเราเอาสองตัวเนี่ยมารวมกันเพราะว่า ถ้าถ้าสมมติเราเอาอากาศอัดเพียวๆเนี่ย ถังนึงเนี่ยมันจะไปได้แค่ อย่างถังใหญ่เลยเนี่ยเป็นเจ็ดสิบลิตรเนี่ยก็ไปได้ประมาณไม่เกินถ้าแบบ อย่างดีนะครับเครื่องยนต์ประสิทธิภาพดีก็ ห้าสิบหกสิบกิโล นะครับถ้าแบบลิตรละกิโลคือรถคันเล็กๆนะครับ ก็ไม่ไกลแต่ว่าถ้าเทียบ เขาเรียกว่า energy density ของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะสูงกว่า ก็คือถ้าแบตที่มี น้ำหนักใกล้เคียงกันเนี่ยแบตมันจะจ่ายไฟให้รถไปได้ไกลกว่าแต่ว่าแบตเนี่ยมันแพงมากเหมือนกับเรากำลังพัฒนา แนวทางให้กับรถยนต์ใหม่ๆที่จะออกมานะครับ ว่าต้องใช้น้ำยาแต่พอมันไม่พอ คอนเซปต์ของเราจะเป็นการ present concept car อาจจะเป็นการ present concept car เป็นครั้งแรกของคนไทยเลยก็ได้ concept car ของเราใช้พลังงาน electric แล้วก็อากาศอัดเราออกแบบรถเอง เครื่องยนต์เองระบบทุกอย่างใหม่หมดแทบจะพลิกวงการยานยนต์เลย ปกติเนี่ยผมสังเกตว่าเวลาพูดเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยจะไม่ค่อยสนใจแล้วก็จะไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับ วันนี้เราเลยเป็นคอนเซปต์ใหญ่ไปเลยครับ เป็นคอนเซปต์ e-air car ไปเลยนะครับ ซึ่งรถยนต์ตัวนี้เราได้ออกแบบเองนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าเครื่องยนต์อากาศอัดกับไฟฟ้าเนี่ยพอใส่ไปในรถเนี่ยมันจะทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆ อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้บ้างนะครับคอนเซปต์ของรถคันนี้ก็คือ pellet นะครับราคารถถูก ราคาเชื้อเพลิงถูกนะครับแล้วก็ใช้พลังงานสะอาด แล้วก็ไม่ปล่อยมลภาวะนะครับ เทคโนโลยีแรกของเรานะครับก็คือ Optimize Engine Matching นะครับก็คือการเลือกใช้เครื่องยนต์แบบสอง สอง step นะครับเราจะใช้เนื่องจากว่ารถยนต์เนี่ยในการเคลื่อนตัวเนี่ย load ตอนเริ่มสตาร์ทเนี่ยจะสูง ต้องใช้แรงเยอะในการให้มันเริ่มสตาร์ทแต่ว่าพอมันเคลื่อนที่ไปได้แล้วเนี่ย load มันจะลดต่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เครื่องยนต์อากาศอัด ซึ่งให้กำลังสูงแล้วก็ราคาถูกเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ในการทำให้รถยนต์เริ่มเคลื่อนที่ แล้วใช้เครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับที่มีกำลังน้อยกว่า ซึ่งทำให้เราซื้อเครื่องเครื่องยนต์ไฟฟ้าราคาถูกมาใช้ได้นะครับ ระบบส่งกำลังของเราเนี่ยจะใช้เครื่องยนต์อากาศอัดในการเริ่มต้นส่งกำลัง จากนั้นก็ค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนอัตราส่วนไปให้เครื่องยนต์ไฟฟ้าในตอนที่เครื่องยนต์เริ่มมีความเร็วแล้วนะครับ โดยปกติเครื่องยนต์อากาศอัดเนี่ยจะมีปัญหาตอนชาร์จ เราต้องมีปั๊มแบบพิเศษในการชาร์จนะครับ แต่เครื่องยนต์ของเราเนี่ยเนื่องจากมีทั้งเครื่องยนต์ไฟฟ้าและอิเล็กไฟฟ้าแล้วก็อากาศอัดอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ เราสามารถให้เครื่องยนต์ไฟฟ้ามาขับอากาศอัดได้โดยตรง แล้วก็ใช้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยแทนคอมเพรสเซอร์ตัวหนึ่ง ซึ่งในการชาร์จเราแค่เสียบปลั๊กปลั๊กเดียว แล้วก็ทิ้งไว้มันจะชาร์จพลังงานทั้งไฟฟ้าและอากาศอัดได้เลย ตัว service service ของเราเองเนี่ยครับก็จะเป็นการรับประกันนะครับ แล้วก็การให้วิศวกรไปอัปเกรด engine ในระบบที่เขาต้องการจะเปลี่ยนเครื่องยนต์ แล้วก็การ maintenance training ก็คือ เนื่องด้วยว่ารถยนต์ของเราเนี่ยใช้ระบบที่น้อยมากอย่างที่บอกไปว่าตัดระบบแอร์ออก ระบบระบายความร้อนออก เพราะฉะนั้นการบำรุงรักษาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าอู่ครับเราอาจจะจัดอบรมให้คนเนี่ยสามารถซ่อมได้เอง เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่น้อยชิ้นมาก ระบบเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่ออากาศอัดโดยเฉพาะ ครับ ขอบคุณครับ
ผลที่บอกว่าดีกว่านู่นนี่นั่นเยอะแยะอะไรเงี้ยนะฮะมีการ มีรูปธรรมที่ชัดเจน มากกว่านี้ไหมครับว่าเช่นแรงอัดมากขึ้นเท่าไหร่หรืออะไรตัวเลขที่ชัดเจนหรือว่าอะไรลักษณะ
ครับ คือตอนนี้มันมีคอนเซปต์ที่ทำให้คิดว่าดีกว่า กับรอผลที่จะทำให้คิดว่าดีกว่า ตอนนี้เราตัว prototype เนี่ยเราเอาคอมเพรสเซอร์แอร์มาดัดแปลงได้แล้ว เราลองอัดลมไปแล้วมันหมุนแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็รอให้เพื่อนเนี่ยเอาไปใส่เครื่อง test ดูว่าแรงบิดกับ torque เนี่ยมันจะเยอะกว่าที่เขาเคยทำมาหรือเปล่า
เครื่องยนต์ของเราเนี่ยกี่แรงม้า
เราไม่ทราบจนกว่าจะ test นะครับ แต่เราใช้การประมาณได้โดยดูจากเพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยคือการใช้มอเตอร์ไปขับโรตารี่ใช่ไหมครับ เราดูกำลังจากมอเตอร์นั้นนะว่ามันประมาณ สองจุดห้า กิโลวัตต์ เราคิดว่าเราจะได้แรงม้าก็ประมาณใกล้เคียงกับมอเตอร์ที่ให้มา
แปลกใจวิธีคิดนะครับ เพราะว่าวิธีคิดมันต้องตกผลึกแล้วนะครับ ว่าจะต้องทำระบบนี้โดยมีการออกแบบให้ได้เท่านี้ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเรายังไม่ได้ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ เพราะยังไม่ได้ลองแปลกตรงที่ว่าทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะออกแบบ เบื้องต้นได้
ครับคือปัญหามันอยู่ที่ว่า คือถ้าจะให้เราออกแบบใหม่แล้วก็คำนวณแรงม้าที่ถูกต้องได้เนี่ยมันก็ทำได้ครับแต่คือการออกแบบของเราเนี่ยเราคิดว่า ถ้าเราออกแบบใหม่หมด
เราเคยได้ทดสอบในห้องปฏิบัติการหรือยังครับ
คือทดสอบทดสอบแล้วครับว่ามันว่ามันเอาแรงลมมาหมุนได้แต่ว่ายังไม่ได้ไป
แล้วเราไปทดสอบแรงบิดแล้วก็ทดสอบอัตรา
ใส่ ยังยังไม่ได้
เร็ว
ทดสอบแรงบิดครับ
แล้วจะกำหนดเป็นสเปครถได้ยังไง เมื่อสักครู่นำเสนอเรื่องของรถนะครับ ว่าแบตเตอรี่ใช้ หก กิโลวัตต์อาวผมถามว่าเราไม่ยังไม่ได้พูดในส่วนสำคัญก็คือถังเก็บ ถามว่ามีพลังงานที่อัดอยู่ในถังนั้นสักเท่าไหร่ครับ
ผมคำนวณว่าถังอากาศอัดเจ็ดสิบลิตรเนี่ยสามถังเนี่ยมันจะให้พลังงานพอๆกับแบตเตอรี่ขนาดสิบสอง สิบสองกิโลวัตต์เฮาครับ
เคยทดลองเอา ถังแล้วก็จ่ายออกมาเป็นความดันนะครับ ไปขับเคลื่อน ตัวไอ้ engine ของเรา ตัวเครื่องยนต์ของเราเนี่ยมันมีเสียงดังไหมครับ
ดังครับ
ดังมากเท่าไหร่แต่กี้ประเด็นนี้ไม่พูดเลย
อาจารย์วีระเชษฐ์นี่ไม่ธรรมดาครับ ขนาดยังไม่เห็นเครื่องจริง
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับแต่คือ
ก็สามารถรู้ได้ว่าเสียงดังแน่นอนครับ
เราบอกว่า clean energy แต่จริงๆมันมันมีเรื่อง environment เรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่
หมายถึงมลภาวะทางเสียงใช่ไหมครับ
แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ตกศึกษาให้ตกผลึก ผมอยากจะให้นวัตกรเนี่ยมองเห็นภาพรวมทั้งหมดก่อนนะครับ ไม่ใช่ไปหยิบเฉพาะประเด็นใดประเด็นหนึ่งมาพูด แล้วปรากฏว่าอีกประเด็นต่างๆเนี่ยยังซ่อนอยู่
ท้ายที่สุดแล้ววันนี้ที่ Presentation เนี่ยแทนที่มันจะใช้ pneumatic คือใช้ลักษณะของลมอัดเพื่อขับเคลื่อน เพราะในในตอน proposal เขียนว่า Inside Transportation มันกลายไปเป็นรถยนต์อะไรที่จะเปรียบเทียบกับน้ำมัน ฉะนั้นวันนี้การ Presentation ของคุณเลยกลับมาเป็นในรูปของ Hybrid ซึ่งมันหลุดไปจากคอนเซปต์เดิมว่าเราพยายามจะใช้ลมนะฮะเป็นเป็นหลักใหญ่
อาจารย์บุริมเห็นว่านวัตกรดูจะพุ่งเป้าไปไม่ถูกทิศทางครับ เลยดับไฟลงไปซะก่อนหนึ่งดวง
เกาะให้แน่น ว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เพราะพอเราเกาะไม่แน่นเนี่ยค่ะทำให้เราศึกษาได้ไม่ลึกเปรียบเทียบได้ไม่ชัด นะคะ เวลายังเหลืออีกไม่เยอะ ดังนั้นอาจจะต้องทำงานเยอะมากขึ้น
ตัวหัวใจความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยผมว่าใช้ได้แล้วก็เขาดูท่าทางเป็นช่างที่ดีแต่อาจจะต้องขาดความเป็นนักวิทยาศาสตร์อาจจะต้องความเข้าใจเรื่องในอีกเล็กน้อยครับผม
เขายังขาดความเข้าใจในเรื่องของการทำงานนะครับ แม้จะมีหลักการที่ที่อธิ ว่าได้ได้ทำการศึกษามาแล้ว แต่ถ้าถามถึงข้อมูลเชิงลึกว่า สร้างมากี่แรงม้าหรือสร้างมากี่วัตต์ เขาก็ยังไม่สามารถตอบได้นะครับ
แก้ปัญหาไม่ถูกจุดอะค่ะ เพราะเขาบอกว่าเหตุผลที่เขาขยายสิ่งที่เขามานำเสนอวันนี้เพราะกลัวว่าผู้ฟังจะไม่เข้าใจในตัวงานเขา เขาก็เลยขยายสโคปซึ่งจริงๆแล้วถ้าเขาต้องการให้ผู้ฟังเข้าใจเขา เขาควรจะเข้าใจชิ้นงานเขาได้ดีกว่านี้ พยายามชี้ประเด็นให้เห็นว่าของเขาเนี่ยมีจุดเด่นความต่างอย่างไร มากที่จะพยายามเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประกอบรวมกันให้มันยิ่งเห็นภาพใหญ่มากขึ้น คนเราถ้าเราเกาะอะไรที่มันเป็นชิ้นเล็กๆ การวิเคราะห์ การที่จะนำเสนอน่าจะง่ายกว่าการทุกอย่างทำเป็นภาพใหญ่
ที่กรรมการแนะนำมาก็ ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากนะครับ ก็รู้สึกว่าก็เพิ่งรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมองภาพกว้างไปเหมือนกัน
ไอ้เจ้าความหนืด
ช่วงหน้าครับ Idea Seed ยังเหลือทีม Smart Lab แล้วก็ทีมเครื่องกรีดยางครับ มีการดับไฟเกิดขึ้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นเราห้ามพลาดครับ
เรายังออกแบบให้ ให้ไปล็อกกับต้นโดยตรงไม่ได้ครับ
มันจะคุ้มไหมกับการที่ว่าคนรับจ้างต้องเป็นคนลงทุนทั้งหมด